อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้า
หม่อมฉันไม่สบายใจเลยพะยะค่ะที่ต้องโกหกคุณเป็นโสมไปอย่างนั้น
ฉันก็เหมือนกันค่ะ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะคุณพล ที่ต้องทำให้คุณไม่สบายใจไปด้วยแต่ว่าถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ แม่เพนก็คงจะสงสัยว่าฉันจะไปไหน
แต่หม่อมฉันว่า องค์หญิงไม่สมควรจะไปที่นั่นเลยนะพะยะค่ะ
ฉันแค่อยากจะมีเวลาได้อยู่กับเขา เพื่อที่จะบอกลาเขาก็เท่านั้นเองค่ะ
หม่อมฉันไม่ได้ตัดสินใจผิดใช่ไหมพะยะค่ะที่พาองค์หญิงมาที่นี่
คุณกลับไปเถอะค่ะคุณพล เดี๋ยวตอนเย็นฉันจะให้คุณน้ำเชี่ยวไปส่งฉันเอง
แต่ว่าองค์หญิงหม่อมฉัน
ฉันไปนะ
คือ
คุณนภศร คุณมาที่นี่ได้ไงอะครับ
ฉันให้คุณพลมาส่งนะคะ แต่ว่าเขากลับไปแล้ว ตอนเย็นฉันจะได้กลับพร้อมคุณ ฉันเข้าไปข้างในได้ไหมคะ
เชิญครับ แป๊บนะครับ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณมาที่นี่ มีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันอยากจะมาขอโทษคุณนะคะ เรื่องที่แม่เพนทำกับคุณเมื่อวานนี้
ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจ
ฉันคงไม่มารบกวนเวลาคุณนะคะ
อ๋อ ไม่หรอกครับ คือ ผมกำลังซักผ้านะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการต่อทีหลังก็ได้
ทำไมคุณต้องขนเสื้อผ้ากลับมาซักเองด้วยล่ะคะ อยู่ที่นั่นก็ให้จันซักให้ก็ได้นี่
ไม่ได้หรอกครับจันทำงานให้คุณไม่ได้ทำให้ผม อีกอย่างผมชอบจัดการอะไรเองด้วย
ให้ฉันช่วยนะคะ
ไม่ได้ครับ คือเราไม่ควรซักผ้าขาวกับผ้าสีรวมกันเพราะเดี๋ยวผ้าขาวจะหมองหมด
ให้ฉันช่วยนะคะ
เดี๋ยวครับ จะดีเหรอครับ มือคุณยิ่งบอบบางไม่เคยหยิบจับงานอะไรอยู่ด้วย คุณนภศร คือเมื่อกี้ผมไม่ได้ว่าคุณนะครับ
ฉันไม่ได้โกรธอะไรคุณหรอกค่ะ ฉันไม่เคยหยิบจับงานไหนที่คุณบอกจริงๆ ทั้งที่ฉันอยากจะทำอะไรให้คุณบ้าง แต่ฉันกลับทำอะไรไม่เป็นเลย
ถ้าคุณอยากทำอะไรให้ผมจริงๆ ผมขอน้ำเย็นสักแก้วจะได้ไหมครับ คอแห้งหมดแล้ว
ได้ค่ะ ฉันจะบอกคุณยังไงดี
กำหนดการประชุมคือ 11 โมงใช่ไหม
พะยะค่ะ
ใกล้เวลาแล้วสิ
สายของหม่อมฉันในวังเจ้าวงศาและที่กระทรวงกลาโหมรายงานมาว่าเจ้าวงศาและนายพลสารทูตกำลังเตรียมตัวออกเดินทางมาประชุมแล้วพะยะค่ะ
ไม่มีใครสงสัยอะไรใช่ไหม
ทุกอย่างปกติดีพะยะค่ะ
เลอมาน สรุปแผนการให้เราฟังอีกครั้งสิ
พะยะค่ะ กองกำลังของหม่อมฉันกำลังมาถึงพะยะค่ะ ทุกคนจะเข้ามาซ่อนตัวในพระราชวัง หม่อมฉันจะรอสัญญาณจากท่านนรการ และเมื่อการประชุมเริ่มขึ้น หม่อมฉันจะนำกองกำลังเข้าจับกุมเจ้าวงศา และนายพลสารทูลพะยะค่ะ
หวังว่าคงไม่มีการกระทำอะไรที่รุนแรงนะ โดยเฉพาะกับวงศาน้องเรา
พะยะค่ะ ผู้พันกระเชนกำลังเดินทางมา เจ้าเตรียมนำกองกำลังของเขาเข้ามาในพระราชวัง
ครับ ขวาหัน ระเบียบพัก
ทุกคนมีหน้าที่ป้องกันภายนอกพระราชวังนี้ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ห้ามเข้าไปข้างในเด็ดขาด ทุกคนทราบ ผู้พันกระเชนครับ
ผมนำกองกำลังพิเศษมาตามคำสั่งของท่านหัวหน้าองครักษ์เลอมาน
ครับ ผมกำลังรอท่านอยู่ครับ แต่หัวหน้าองครักษ์มีคำสั่งให้กองกำลังของผู้พันเนี่ย รออยู่ด้านนอกก่อน แล้วขอเชิญผู้พัน เข้าไปคุยรายละเอียดข้างในอีกทีครับ เชิญครับ
ผู้พันกระเชนล่ะ ผู้พันกระเชนอยู่ไหน
อ้าว นี่เป็นห้องเก็บของนี่ ไหนคุณบอกว่าท่านหัวหน้าองครักษ์เลอมานต้องการพบผมไง
มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับ
เปลี่ยนแปลงอะไร
ปฏิบัติการของท่าน ถูกยกเลิก
ผู้พัน
ปฏิบัติการครั้งที่หนึ่งเรียบร้อยครับท่านนายพล ครับท่าน